สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามื้อนี้มาคุยกันเรื่องอาหารเสริมของพืชนะครับมาวิเคราะห์เจาะลึก อาหารเสริมของพืชจริงๆมันคือตัวใดนะครับ มันแม่นแปดธาตุที่เหลืออยู่บ่ ที่ว่าเป็นธาตุอาหารเสริมเป็นโบรอนทองแดงแมกนีเซียมเออเป็นทองแดงสังกะสีโบรอนโมลิบดีนัมนั่นแม่นแม่นอาหารเสริมตัวนี้จริงๆบ่ นะครับไอ้ที่กล่าวมานี่นะครับแปดตัวนะครับที่ขวัญใจชาวทุ่งกล่าวไปว่าหันนะครับเหล็กแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัมทองแดงสังกะสีคลอรีนนิกเกิลนี่เป็นจุลธาตุนะครับพี่น้อง เป็นจุลธาตุคือเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณน้อยจุลก็คือหน่อยนะครับคือเล็กนะครับ แต่ว่าหากขาดบ่ได้เด้ก็แสดงว่ามีความจำเป็นกับพืชอยู่นะครับพี่น้อง มีความจำเป็นมีความสำคัญเท่าๆกับธาตุอาหารหลักและก็อาหารรอง อาหารหลักก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอาหารรองก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับหกตัวนี้ยังมีมีความจำเป็นมีความสำคัญกับพืชหลายส่ำใด นะครับไออาหารจุลธาตุแปดธาตุที่กล่าวมานี่ นิกเกิลทองแดงสังกะสีโมลิบดีนัมคลอรีนโบรอนโบแลนเนี่ยก็มีความสำคัญซ้ำกันกับธาตุอาหารหลักเลยนะครับพี่น้องเพียงแต่ว่าเขาต้องการในปริมาณหน่อยเท่านั้นและเอิ้นเป็นอาหารเสริมไปนะครับและเอิ้นอาหารเสริมเพื่อความเข้าใจเนาะอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมเพราะจริงๆทั้งสิบเจ็ดธาตุนี่เป็นอาหารที่สำคัญกับพืชเบิดจะขาดตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้นะครับ แล้วอาหารเสริมมันคือตัวใดล่ะบัดนี้คันอาหารไอจุลธาตุนี่ หรืออาหารเสริมนี่ยังสำคัญกับพืชอยู่อาหารเสริมในที่นี้นะครับตามตามความหมายนะครับอาหารเสริมก็คืออาหารที่เสริมเข้าไปให้กับพืช หรือกับคนก็แล้วแต่ละนะครับที่นอกเหนือจากอาหารหลักที่กินเข้าไป นะครับเป็นอาหารเสริม สำหรับแร่ธาตุในอาหารเสริมนั้นอาจจะเป็นแร่ธาตุอยู่ในอาหารหลักอาหารรองก็ได้นะครับ ว่าง่ายคือเฮากินเสริมเข้าไปในกรณีที่ ร่างกายขันเป็นคนกับร่างกาย ได้รับสารอาหารนั่นบ่เพียงพอเช่น ได้รับโปรตีนบ่เพียงพอก็เสริมโปรตีนเข้าไปสิ ได้รับคาร์โบไฮเดรตบ่เพียงพอก็เสริมคาร์โบไฮเดรตเข้าไป สำหรับพืชนะครับได้รับไนโตรเจนบ่เพียงพอก็เสริมไนโตรเจนเข้าไปก็เป็นอาหารหลักคือเก่านะครับ ได้รับฟอสฟอรัสบ่พอดินขาดฟอสฟอรัสก็เสริมธาตุฟอสฟอรัสเข้าไป เสริมโพแทสเซียมเข้าไปจังซี่นะครับก็อยู่ในกลุ่มอาหารหลักคือเก่านะครับแล้วถ้าอาหารพืชเอ่ออาหารพืชอาหารเสริมพืชจริงๆมันคือตัวใด อ่ะนะครับพี่น้องอาหารเสริมพืชจริงๆนะครับบ่มีอยู่ในสิบเจ็ดธาตุที่กล่าวมาเลยนะครับ ในโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมบ่มีนะครับบ่มี แต่ว่าหาก สามารถเพิ่มผลผลิตให้พืชได้เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงได้อ่ะสามธาตุมีอยู่สามธาตุเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนี้มีการรับรองอยู่สามธาตุว่าเป็นอาหารเสริมพืชจริงๆนะครับบ่มีอยู่ในสิบเจ็ดธาตุที่กล่าวมานะครับบ่มีอยู่ในสิบเจ็ดธาตุที่เป็นธาตุอาหารหลักของพืชที่กล่าวมาเลยนะครับอ่ะธาตุแรกนะครับพี่น้อง ใส่คนจะเจ้าทุ่งค้นความมาฝากพี่ฝากน้องธาตุแรกเอาพี่น้องเคยได้ยินนะครับมีการโฆษณา กรดซิลิคอนนะครับพี่น้องซิลิคอนซิลิก้านะครับถ้าอยู่ในธรรมชาติเขาก็มีอยู่ในแกลบเนาะพี่น้องเนาะในแกลบนะครับแกลบดิบแกลบผุแกลบเผานะครับจะมีกรดซิลิคอนมีซิลิก้านะครับเมื่อซิลิก้าลงไปอยู่ในดินจะถือจุลินทรีย์ย่อยสลายแล้วก็เปลี่ยนเป็นซิลิคอนเนาะพี่น้องเนาะไอ้เจ้ากรดซิลิคอนนี่นะครับ มีคุณสมบัติทำให้พืชแข็งแรงไม่ล้มง่ายนะพี่น้องเนาะเพิ่มผลผลิตให้กับหน้าเขานะครับ จะเคยได้ยินปุ๋ยผสมกรดซิลิคอนนะท่านสินะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเพิ่มผลผลิตให้กับพืชนะครับเฮ็ดให้พืชแข็งแรงนะครับพี่น้อง อ่ะอันต่อมานะครับธาตุต่อมาก็คืออ่าขวัญใจชาวทุ่งภาพพี่น้องเฮ็ดอยู่นะครับจากเปลือกปุ้งเปลือกปูจากเปลือกของแมลงนะครับไคโตซานนะครับพี่น้องไคโตซานก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งนะครับ กระตุ้นให้พืชผลิตสารลิกนินและแทนนินมากขึ้นก็คือเฮ็ดให้พืชแข็งแรงนั่นเองนะครับพี่น้อง ผนังเซลล์แข็งแรง ยากต่อการเข้าทำลายของโรคและแมลงนะครับ ธาตุที่สองคือไคโตซานส่วนธาตุที่สามคือพี่น้องนะครับ จ้ำกับเกลือจ้ำกับหมักไอ้ ซุมมาหยอกกันยังใกล้ๆธาตุที่สามคือโซเดียมนะครับพี่น้อง โซเดียมก็คือหยังเกลือนะครับสัญลักษณ์ธาตุก็คือ เอ็น เอ นะครับเกลือนะครับ เกลือนี่นะครับ สามารถทำให้พืชแข็งแรงได้ขึ้นกันนะครับแต่ต้องอยู่ในปริมาณที่จำกัดนะครับพี่น้องบ่แม่นว่าเกลือเฮ็ดให้พืชแข็งแรงเพราะว่า บางเทื่อโซเดียมนะครับมันก็ทำหน้าที่แทนคล้ายๆกับไอ้ โพแทสเซียมนะครับพี่น้องสังเกตว่าบางเทื่อเฮาใส่เกลือเข้าไปเนี่ยจะเฮ็ดให้ ผลไม้มีรสหวานเพิ่มขึ้นจังซี่นะครับ เช่นเฮ็ดใส่เกลือให้กับมะพร้าวน้ำหอมอาจจะเฮ็ดให้พร้าวน้ำมะพร้าวหวานขึ้นจังซี่นะครับพี่น้องแต่ว่าต้องอยู่ในปริมาณที่จำกัดบ่แม่นว่าตำเขาตำเขาได้ตายเขารอคือกันเด้นะครับฉะนั้นสามธาตุนี้นะครับซิลิคอน ไคโตซานและก็โซเดียมนะครับจึงเป็นธาตุอาหารเสริมของพืชนะครับที่นอกเหนือจากสิบเจ็ดธาตุที่กล่าวมาแล้วนี่คือจังเสริมตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเฮาก็สามารถนำไปใส่พืชได้นะครับพี่น้องไปใส่พืชได้นะครับส่วนอาหารเสริมแต่ละตัวได้มาจากไสนะครับก็ได้มาจากธรรมชาติที่มีอยู่อย่างเช่นกรดซิลิคอนก็ได้จากการเอาแกลบนะครับมีอยู่ในแกลบนะมีมากในแกลบ บ่ว่าจะเป็นแกลบดิบหรือแกลบเผานะครับส่วนไคโตซานนะครับพี่น้องก็ได้จากการนำเปลือกมักเปลือกกุ้งเปลือกปู นะครับส่วนโซเดียมก็เกลือทั่วๆไปเนาะในผงชูรสก็มีเด้พี่น้อง นะครับโซเดียมบางเทื่อก็ จะได้ยินว่าเอาผงชูรสไปใส่ผลไม้รากไม้เฮ็ดให้รสชาติดีขึ้นเพราะว่าแต่ทางนั้นทางนี้ต้องอยู่ในปริมาณที่จำกัดที่พอเหมาะเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ <coughs> ในผงชูรสมีเกลืออยู่พี่น้องคือบ่เค็ม <laughs> โมโนโซเดียมกลูตาเมตพืชเกลือเนาะ พืชเกลือของกรดกลูตามิกนั่นเองนะครับพี่น้อง นะครับนี่เป็นเพียงธาตุอาหารเสริมนะครับเสริมจริงๆนะครับพี่น้องมีก็ได้บ่มีก็ได้หมายความว่าเฮาปลูกพืชตามปกติเฮาอาจจะบ่ได้มีไข่ตัวซานมาหดบ่มีซิลิคอนมาใส่บ่มีผงชูรสไปใส่พืชเฮาก็จะเริ่มเติบโตตามปกตินะครับพี่น้องให้มากให้ผลคือเก่านะครับหรือถ้ามีใส่ก็ยิ่งจะดียิ่งขึ้นจังซี่นะนะครับเขาจึงเอิ้นว่าอาหารเสริมนะครับพี่น้องจึงเพิ่มเป็นเสริม สำหรับของคนเนี่ยมันจะได้อาหารเสริม <coughs> ถ้าเฮากินข้าวแซ่บนอนหลับ อยู่คือเก่าเนี่ยก็บ่จำเป็นต้องเสริมนะพี่น้องเนาะอาหารเสริมของคนมันอย่างไร น้ำบักสองเศร้าบ่อาหารเสริม <laughs> นะครับพี่น้อง <coughs> อ่ะคลิปนี้นะครับคงจะ ให้พี่น้องเข้าเข้าใจ นะครับห้ามสาระหนารู้เกี่ยวกับอาหารเสริมของพืชจริงๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับ อ่านะครับอ่า ให้ให้พี่น้องเขาเข้าใจว่าไออาหารเสริมหรือจุลธาตุอยู่ในกลุ่มธาตุอาหารพืชนั่นนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่อาหารเสริมแต่เป็นอาหารที่จำเป็น นะครับมีความสำคัญเท่ากันกับ ไอ เอ็น พี เค เลยเนาะครับเพียงแต่ว่ามันต้องการในปริมาณหน่อยเท่านั้นก็เลยเว้ากันว่าเป็นอาหารเสริมเพื่อให้เข้าใจง่ายเท่านั้นจริงๆมันก็เป็นกลุ่มอาหารกลุ่มจุลธาตุที่มีความสำคัญเท่ากันกับ เอ็น พี เค และก็เท่าสำคัญเท่ากันกับอาหารรอง แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนั่นเองนะครับพี่น้องส่วนอาหารเสริมพืชจริงๆบ่มีในสิบเจ็ดธาตุ แต่ว่า สามารถทำให้พืชเจริญเติบโตและก็เพิ่มผลผลิตได้นั่นก็คือ ซิลิคอนเนาะพี่น้องเนาะ ซิลิคอนไคโตซานและก็ <coughs> อีหยังก็โซเดียมนะครับพี่น้องสามตัวนี้จึงเปรียบเป็นอาหารเสริมของพืชจริงๆนะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับสวยแล้วเฮ็ดงานคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ